สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่เนาะ ที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องของเจ๊ตาพารวยค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มื้อนี้เจ๊ตาก็จะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาคือเก่าค่ะ ลาวพัฒนาออกมื้อนี้เนาะค่ะ วันพุธวันที่ 24 เนาะ ประวัติของเลขล็อกกิ๊กค่ะ เลขล็อกกิ๊กสาวน้อยหน้ามนคนขยัน สาวน้อยหน้ามนคนน่ารัก ทั้งสองอย่างแล้วเนาะพี่น้อง 252 92 ของเพิ่นออก 25 ออกตัวกลับเนาะค่ะ เอฟซีเลขล็อกกิ๊ก ไผได้ไผหมานก็ดีใจนำเนาะค่ะ ดีใจด้วยเนาะ แนวทางของเพิ่นเข้า ตัววิ่งก็ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ มาไปใหม่ไปต่อค่ะ มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งกับเลขล็อกกิ๊ก กราบขอบบุญขอบคุณเลขล็อกกิ๊กหลายๆ เด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ แนวทางใหม่ของเพิ่นค่ะ วิ่งบนล่าง บนล่าง 1 ค่ะ สองตัวสี่หาง 51 41 01 21 เบิ้ล 11 สามตัวสองหางค่ะ 051 021 วิ่งรูดเด่นตัวเดียวเนาะค่ะ สองตัวเน้น 51 กับ 21 สองหางค่ะ สามตัวของเลขล็อกกิ๊ก 051 021 แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเลขล็อกกิ๊กเนาะ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ ไปต่อมื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งค่ะ กับเลขล็อกกิ๊ก ไปต่อเป็นเซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่มหลุดไปเด้อค่ะ ของเซียนหนุ่มบ่เป็นหยังเนาะ เก่าหลุดไป ใหม่มา มื้อนี้ลุ้นกันใหม่ เป็นกำลังใจให้เซียนหนุ่มคือเก่าค่ะ เจ๊ตา กราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่มหลายๆ เด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เซียนหนุ่มลาวพัฒนาวิ่งรูดค่ะ บนล่างเพิ่นให้มา 0 กับ 1 สองตัวสี่หาง 04 05 14 15 เบิ้ลสองตัว 001 00 11 สามตัวสามหางค่ะ 014 005 154 วิ่งรูดเด่นเท่ากันค่ะ 0 กับ 1 สองตัวเพิ่นเน้นให้สองหางค่ะ 05 14 สามตัวเน้นหนึ่งหาง 014 ค่ะ เอา ไผจะไปกับเซียนหนุ่มค่ะ มื้อแลง ลาวพัฒนา แนวทางใหม่ของเพิ่นเนาะค่ะ เอฟซีเซียนหนุ่มเป็นจั่งใด ตามกันต่อไปใหม่ค่ะ มื้อนี้เนาะ เป็นวันใหม่แล้วเนาะค่ะ เป็นมื้อใหม่วันใหม่แล้ว ไปต่อตามต่อ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะ เบิ่งเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ เอาต่อไปค่ะ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ เซียนซุ่มค่ะ ของเซียนซุ่ม เซียนซุ่ม 252 92 เข้าไปค่ะ วิ่งเข้าไป 9 เนาะ 92 เต็มๆ เซียนซุ่มล่างเนาะค่ะ แบบบ่ต้องได้กลับ ไผได้ไผตามกับเซียนซุ่มแน่ค่ะ ดีใจด้วย ของเพิ่นเข้าคักเนาะพี่น้องเนาะ เซียนซุ่ม ดีใจด้วยค่ะ เอฟซีเซียนซุ่ม ไผได้ไผหมานเนาะ ไผยังบ่ทันได้มาไปต่อไปใหม่มื้อนี้ค่ะ แนวทางของเซียนซุ่ม กราบขอบบุญขอบคุณเซียนซุ่มหลายๆ เด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ บ่ทันได้เฮาก็มาไปใหม่ลุ้นต่อ วิ่งรูดของเพิ่นค่ะ เซียนซุ่ม บนล่าง เพิ่นให้ 0 กับ 9 ค่ะ 0 กับ 9 สองตัวสี่หาง 09 01 91 93 เบิ้ลจะมี 00 99 สามตัวสามหาง 093 091 009 วิ่งรูดค่ะ วิ่งรูด 0 เด่นที่ 0 รอง 9 สองตัวสองหาง 09 01 สองหางค่ะ สามตัวเพิ่นเน้นให้เซียนซุ่ม 091 009 ค่ะ เอาแคปหน้าจอ ไผจะไปต่อกับเซียนซุ่มมื้อแลงเนาะค่ะ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งเนาะค่ะ ไปลุ้นกันกับเซียนซุ่มเนาะ แคปหน้าจอค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเซียนซุ่มหลายๆ เด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แคปหน้าจอแล้วไปต่อ ไปต่อเป็นของใคร เซียนจิระค่ะ ของเพิ่นก็เข้าไปเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ พี่น้องที่เข้ามาใหม่เนาะค่ะ ถ้าผ่านเข้ามาเห็นคลิปของเจ๊ตาพารวยเนาะ เพิ่งเข้ามาบ่ทันได้กดติดตาม เพิ่งเห็น บางเทื่อเพิ่นก็มาเห็นเป็นเทื่อแรกก็มีเนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่ทันกดติดตามก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามค่ะ ฝากกดไลค์เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เบิ่งไว้เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ แนวทางลาวพัฒนาค่ะ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อค่ะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของเจ๊ตาเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลงไปเนาะค่ะ เซียนจิระค่ะ เซียนจิระลาวพัฒนา เข้าไป 92 เต็มๆ ตัวเน้นตัวเจาะพร้อมเด้อค่ะพี่น้อง 252 92 เพิ่นวงกลมให้ เข้าไปเต็มๆเนาะ เข้าไปเต็มๆ 92 ดีใจนำค่ะ ผู้ใดโชคดี ตามเซียนจิระ ดีใจด้วยเนาะค่ะ โชคหมาน ยังบ่ทันหมานค่ะ มาไปต่อมื้อนี้ค่ะ ตามต่อไปใหม่กับเซียนจิระเนาะ เจ๊ตาเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ เอฟซีทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในคลิปของเจ๊ตา มาไปต่อมื้อแลงลาวพัฒนาก็ให้โชคให้หมานเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้ วิ่งรูดค่ะ วิ่งรูดของเซียนจิระ วิ่งรูด 0 สองตัวนี่สามหางค่ะ 01 02 05 สามตัวค่ะ สามตัว 901 905 เน้นทั้งสองหางค่ะ เซียนจิระน้อยๆเนาะพี่น้อง สามหาง เพิ่นเน้นให้ก็ 01 ค่ะ 01 กับ 05 เน้นสองหาง มีสามหางเนาะ 01 02 05 เพิ่นก็ให้ 01 กับ 05 ค่ะ เอาพิจารณาเอาค่ะ เอฟซีของเซียนจิระ พิจารณาเอา ชอบของผู้ใดหรือชอบเซียนจิระคู่นี้ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอแล้วก็ไปต่อมื้อแลงเนาะค่ะ แคปหน้าจอแล้วก็ต่อมื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งเนาะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะ ลาวพัฒนา คลิปนี้เจ๊ตาก็ขอกราบบุญขอบคุณเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีค่ะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ มากดติดตามเนาะ ติเพื่อก่อ ถ้ามีอันใดผิดพลาดไปเนาะค่ะ ทั้งเขียนผิดแน่ อ่านผิดแน่ ก็กราบขอโทษขออภัยเอฟซีทุกท่านค่ะ กราบขอโทษขออภัย ขอให้พี่น้องโชคดีมื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งค่ะ กับลาวพัฒนาเนาะ มื้อนี้ก็ขอให้มีความสุขค่ะ ขอให้มีความสุข ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนเนาะ สุขภาพย่อมมาก่อนเสมอเด้อค่ะพี่น้อง สุขภาพเฮาแข็งแรงก็ดีไปหมดเนาะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปก็ขอให้มีโชค กลับมาก็ขอให้มีชัยค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ